การทำหัวโขนถือได้ว่าเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่ง ซึ่งแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย เป็นแบบแผนของช่างหุ่นหัวโขนโดยเฉพาะ ซึ่งกว่าจะได้หัวโขนออกมาแต่ละหัวนั้น ต้องใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียว ขั้นตอนการทำหัวโขนนั้น เป็นงานช่างที่ต้องใช้ความประณีตวิจิตรบรรจงในการทำ เป็นส่วนผสมของงานช่าง10หมู่ เหมือนดังที่หม่อมราชวงศ์พันสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ช่างโขนไทยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวเอาไว้
การทำหัวโขนเนี่ย ที่อยู่ในช่าง10หมู่ก็คือ 1 ช่างเขียน 2 ช่างปั้น 3 ช่างแกะสลัก 4 ช่างลงรักปิดทอง 5 ช่างกระจก 6 ช่างมุก 7 ช่างกลึง 8 ช่างหล่อ เหลือแต่ช่างบุกับช่างถมนะครบ10หมู่
ขั้นตอนการทำหัวโขนนั้น ขั้นแรกจะเริ่มจากการพอกหุ่นต้นแบบ โดยใช้กระดาษสาที่มีความยืดหยุ่นดี ง่ายต่อการพอกหุ่น นำมาทากาวซ้อนกัน 5-6 ชั้น แล้วปิดทับตัวแบบให้ทั่วตามความหนาที่ต้องการ จากนั้นนำไปตากแดดเพื่อเอามาผ่าหรือถอดออกเป็นหัวโขน เมื่อถอดหุ่นออกจากหุ่นต้นแบบแล้ว ช่างจะเรียกส่วนนี้ว่ากะโหลก สำหรับนำไปปั้นหน้าในขั้นต่อไป การเตรียมรักเพื่อนำมาปั้นหน้า ลักษณะของรักจะมีสีดำคล้ายยางมะตอย นำรักมาปิ้งจนอ่อนตัวแล้วทุบผสมกับปูน ให้เกิดการแข็งตัวง่ายขึ้น เพื่อพร้อมที่จะนำมาปั้นหน้าหุ่นในส่วนสำคัญต่างๆ เช่น คิ้ว ขอบตาและปากเป็นต้น การปั้นหน้านั้นเป็นขั้นตอนสำคัญในการบ่งบอกถึงอารมณ์ของหัวโขนในแต่ละแบบ เช่น หน้ายักษ์ก็ต้องปั้นให้ดูดุร้าย แสดงออกถึงความน่ากลัวยิ่งใหญ่ เมื่อได้ลักษณะรายละเอียดที่สำคัญครบแล้ว ช่างจะนำหัวโขนนั้นไปลงรักปิดทอง โดยการใช้รักน้ำเกลี้ยงหรือสี ทาลงบนส่วนที่ต้องการจะให้เป็นสีทอง แล้วนำทองคำเปลวมาปิดทับให้ทั่ว จากนั้นนำมาปัดตกแต่งให้เห็นลวดลายชัดเจนขึ้น เมื่อได้ส่วนที่เป็นสีทองตามต้องการแล้ว จึงนำพลอยหรือกระจกมาติดประดับตกแต่งให้เกิดประกายแวววาวสวยงาม จากนั้นจบด้วยขั้นตอนสุดท้าย คือลงสีและเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน จึงจะได้หัวโขนที่สำเร็จสวยงามตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นช่างหัวโขนท่านใดก็ล้วนแล้วแต่ใช้ขั้นตอนในการทำที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษหรือครูบาอาจารย์ด้วยกันทั้งนั้น ถึงจะต่างตำราหรือเพิ่มความสมัยใหม่เข้าไปบ้าง แต่ขั้นตอนทั้งหมดยังคงความดั้งเดิมเอาไว้เป็นหลัก
ที่ใช้วัสดุคือยางรักเนี่ย เพราะโบราณเขาก็ใช้ยางรักที่มาทำลวดลายเนี่ย เพราะคุณสมบัติของรักเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ในตัวของมันเอง ถ้าอากาศร้อนเนี่ยเขาก็จะอ่อนตัว อากาศเย็นเขาก็จะแข็งตัว อันนี้พวกงานจิตรกรรมฝาผนังต่างๆที่อยู่เป็นร้อยๆปีเนี่ยเพราะก็ใช้ยางรัก เพราะมันยืดหยุ่นได้ในตัวของมันเอง มาสมัยใหม่เขาก็เปลี่ยนหมดแล้ว
การทำหัวโขนเป็นงานวิจิตรศิลป์ที่ทรงคุณค่าและบ่งบอกถึงความงดงามทางศิลปะที่อยู่คู่กับคนไทยมาแสนนาน จึงควรที่จะสืบสานอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ไว้ให้คงอยู่ต่อไปไม่ให้หายไปจากตำราศิลปะไทย